สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เกมว่าเออ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blair ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหซึ่งเกมเนี้ยมันเกี่ยวกับว่าเออให้เรานะครับไปเออสำรวจอยู่ที่หนึ่งนะท่านผู้ชมครับแล้วมันก็จะมีผีนะครับหลายรูปแบบนะครับให้เราทายนะครับว่าผีตัวนั้นนะครับมันคือผีตัวดีหรือตัวร้ายหรือผีรูปแบบไหนนะท่านผู้ชมครับเออกดเล่นเออง่ายหรือยากดีวะยากง่ายฝันร้ายเอาเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน โอเคมาครับท่านผู้ชมครับเราได้เข้าสู่ map เป็นที่เรียบร้อยนะครับเออ map ที่มีชื่อว่าบายนะครับอ๋อคือมันให้เราไปสำรวจบ้านครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ให้เรานะครับเหมือนไปล่าท้าผีโอ้โหล่าท้าผีต้องมีดาบด้วยเลยโอ้โหแม่งโคตรแฟนตาซีฮะแฟนตาซีมาก โคตรเกินนะครับแต่ว่าเราลองรอเพื่อนหน่อยครับท่านผู้ชมครับเพื่อนเรานี่อาจจะเป็นตัวแบกนะครับเออเราไม่ใช่ตัวแบกแน่นอนเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นนะฮะท่านผู้ชมครับมีสมาชิกทีมของคุณเป็นเออ ghost เหรอแล้วก็รับ รับใต้อิฐด้วยเครื่องมืออุณหภูมิอ๋อแล้วก็รับภาพจับภาพของผีอ๋อแต่ละคนจะได้รับหน้าที่จะได้รับอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับกด E ไฟฉายเออโอเคต้องเตรียมอะไรบ้างวะเนี่ยโคตรงงเลยงงมากมายกด E E คืออะไรอะ กด E กด E โหกด E ให้หมดเลยเฮียกด E ไม่ได้กด V สับเป็นวิทยุ V ได้ปะอ๋อสับเป็นวิทยุคือสามารถติดต่อพูดคุยสื่อสารกับเพื่อนได้โอเค
Surprise, motherfucker.
กดโอเคมาไปเลยเพื่อนอย่าไปหยองเกมแนวนี้นะตามเรามาเลยเราเป็นคนที่เป็นผู้กล้ามากกดดูพวกกล้องวงจรปิดได้วะ ไม่ได้เออกดดูอะไรไม่ได้ อะไรวะไม่กดดูอะไรไม่ได้เลยฮัลโหลเกมทำไมกดดูอะไรไม่ได้ why คือไม่เข้าใจมากครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยอะไรนะเครื่องวัดอุณหภูมิบอกเครื่องวัดอุณหภูมินี่มีไว้ทำไมอ่ะสงสัยเครื่องวัดอุณหภูมินี่เอาไว้ตรวจสอบผีนะท่านผู้ชมครับเออน่าจะใช่นะฮะแต่ว่าเราเดินตามเพื่อนไปดีกว่าครับเพราะว่าเราไม่รู้จะเล่นยังไงนะฮะทำไมกูพูดคำว่าเพราะว่าเยอะจังวะงงไม่เข้าใจเหมือนกันเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอ่ะโหตัวมืดมากไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
มืดจนหลอนเลยต้องค่อยๆเล่นนะท่านผู้ชมครับต้องเล่นอย่างคนมีสติสตังค์นะฮะ โอ้ my god และแบบนี้คืองงมากไม่รู้ว่าต้องทำบ้านทำบออะไรอะไรอะกด E เปิดไฟเหรออ๋อเปิดไฟตรงนี้คือภารกิจของแมปเนี้ยท่านผู้ชมครับคือเราต้องมาหาผีด้วยเราต้องดูว่าผี คือเกมเนี้ยมันจะมีผีสิบหกแบบครับท่านผู้ชมครับเออถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วมันจะแบบว่าโอ้โหบางครั้งมันก็มาดีบางครั้งก็มาร้ายนะครับเราต้องตรวจสอบประวัติผีนะครับว่าผีที่เราเจออยู่ตอนนี้นะครับคือผีบ้าผีบออะไรนะท่านผู้ชมครับอันนี้คือจากที่ผมรู้นะฮะแต่ผีบ้าตั้งแคมป์ไว้เนี่ย ผีมันมีแคมป์แถวนี้เหรอโอ้โหแต่มีความรู้สึกหลอนมากมีความน่ากลัวเหลือเกินลองปรับเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิซิ วัดอุณหภูมิเหรอวัดตรงไฟได้ไหม เออวัดตรงไฟได้วะไม่ได้แต่ว่าถ้าอุณหภูมิสูงนี่แปลว่ามีผีอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันลดอ่ะเฮ้ย ทำไมมันลดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมอุณหภูมิลดอ่ะโอ้ my god ทำไมอุณหภูมิลดไม่เข้าใจไปหาเพื่อนดีกว่าครับกลัวมากเพื่อนโอ้โหท่าเดินเพื่อนมันโคตรเท่เลย <laughs> ท่าเดินอย่างชิลไปหาเพื่อนอีกคนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่าไม่ไว้ใจไอ้เพื่อนอีกคนเลยนะฮะตัวมันมืดเกินนะครับเออคือมันไม่แต่งบ้านแต่งบอยเลยดิ ไม่แต่งเหี้ยเลยคือแบบกูกลัวจริงนะเนี่ยแต่งอะไรหน่อยก็ได้เลยเพื่อนกูไม่แต่งเฮ้ยอะไรอะมีสมาชิกของคุณเป็นเป็นอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวสมาชิกของกูเป็นผีเหรอใช่ไหม มึงคือผีเหรอ อ้าวเหี้ยอะไรงงวะ ซับมึงก็ขึ้นเร็วเกินโหเพื่อนเอาไงดีวะคือทำไมกูเล่นแบบนี้กูเหมือนควายวะคือกู <laughs> กูเล่นคือผมก็ไม่รู้คืออีกคนก็ไม่รู้ส่วนอีกคนก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เหมือนกันเลยว่าเรากำลังเล่นเหี้ยอยู่เรารู้สึกกลัวมากเลยเนี่ยเออแต่เหมือนต้องไปล่าท้าผีนะฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก่อนกันโอเควัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิก็ได้มาเออ วัดยังไงวะทำไมเครื่องอุณหภูมิไม่ทำงานอ่ะ ทำงานไหมไม่ค่อยทำงานเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับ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 เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิก่อน มันอยู่ไหนอะเฮ้ยแล้วเพื่อนที่คนอะ เอ้าโอ้ เพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนเดทว่ะท่านผู้ชมครับเพื่อน คือเพื่อนเราตายไปแล้วอะทำไงเดียกูจะไปรู้ไหมแหละคือมึงมีดาบมีอะไรครบคือมึงต้องมีใจกล้าสิคือมึงต้องเก่งนะเว้ยคือมึงต้องคอยปกป้องกูนะเข้าใจปะเข้าใจพ่อดิเอาเฮียเสียงเปลี่ยนแล้วอะไรวะตัวละครแม่งเสียงไม่เคยเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนภาคตามอารมณ์แต่เราต้องหาหลักฐานว่าหาลายนิ้วมือหาอะไรเงี้ย เออ ส่วนผมก็ต้องหาแบบว่าวัดอุณหภูมินะท่านผู้ชมครับวัดไปเรื่อยนะฮะ โอ้โหเฮ้ยกูน่าจะศึกษาเกมนี้ก่อนไอ้ชิบหายทำไมอุณหภูมิมันอยู่ที่เดิมปะหรือว่าเราต้องกลับบ้านก่อนวะท่านผู้ชมครับเออแล้วไปหยิบอุปกรณ์อันอื่นมาไหมเพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าไอ้เครื่องวัดผีอะรู้สึกว่ามันไม่ work เฮ้ยแต่เพื่อนมันมีที่จับเดี๋ยวนะแต่เพื่อนมีอุปกรณ์อะไรอะที่ตรวจอะไรอะเฮ้ยต้องเดินตามเพื่อนวะเพราะว่าเพื่อนมีอุปกรณ์นะท่านผู้ชมครับโอเคเดินตามเพื่อนดีกว่า โอ้โหแต่เพื่อนแม่งมืดเกินเพื่อนไม่มีไฟฉายเหรอโอ้โหงั้นกูมีไฟฉายให้เพื่อนก็ได้เราคอยส่องให้เพื่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับให้เพื่อนคอยตามหาผีนะฮะต้องค่อยๆเล่นเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนไปแล้วเหรอ ไปได้ปะไปได้ปะ ข้ามได้ปะตรงเนี้ยกระโดดข้ามได้ปะ ไม่ได้แล้วเพื่อนอีกคนกูหายไปไหนวะ คือหายไปเลย คือแบบคือแบบแม่งหายไปเลยแล้ววิทยุนี่ เฮ้ยฮัลโหล Hey hello man Hey what's up เฮ้ยได้ยินป่าวะ มันจะได้ยินหรือไหมเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย where you from เฮ้ย what your name โอ้ยเฮ้ยคือผมกดพูดมันมันก็มันก็ไม่กดพูดกับผมนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย toilet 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 เฮ้ยเอ้ยมันไม่ฟังกูเลยเพื่อนมันไม่ฟังอะไรกูเลย ไม่เลยไอ้เหี้ยเดินกันอยู่สองคนครับท่านผู้ชมครับ เดินกันอยู่สองคนแล้วแบบเหมือนจะรอดอ่ะคือเหมือนจะทำภารกิจได้อ่ะ <laughs> คืออีกคนนั่งหายไปเลยเว้ยหายไปไหนก็ไม่รู้แต่ผมหวังว่าผมอยู่กับผู้รู้นะท่านผู้ชมครับเราต้องคอยตามหาผีนะครับ แต่ผีคือไม่ส่งเบาะแสอะไรให้เราเลยเว้ยแต่เรา เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ มึงเห็นเหมือนกูปะ มึงเห็นเหมือนกูปะ อ้าวเพื่อนตายไอ้เหี้ย โอ้ อะไรอะ ยังไม่ทันทำเหี้ยเละ กูบอกเลยว่าเละรับตาย ห้าสี่ ด้วยเครื่องอุณหภูมิ ไหวก็มึงขึ้นเร็วเกินไม่ให้กูอ่านเลยคือเล่นมาตั้งนานคือยังไม่รู้เหี้ยเลย <laughs> คือเกมเนี้ยเหมือนมันต้องสื่อสารกันด้วยแต่คือแบบ ก็นั่นแหละนะท่านผู้ชมครับ คือเราเล่นกับใครก็ไม่รู้นะฮะ คือสื่อสารกันไม่ออกเลยเออเดินกลับที่รถก่อนแล้วกันรถอยู่ไหนวะนั่นใช่รถปะนี่อะไรอะ เครื่องปั่นไฟเหรอ เสียเลยเครื่องปั่นไฟใช่วะ ใช่ปะ ใช่ปะคืออะไรไม่เข้าใจแล้วกูจะกลับไปที่รถยังไงวะเนี่ยโหแล้วโคตรมืด มืดเหี้ย หวยพองได้เถอะเปิดโตโอเคนะครับถึงเพื่อนเราจะตายห่างหมดแล้วแล้วก็ไม่หยองนะครับท่านผู้ชมครับอย่าไปหยองนะครับเออเกมนี้โหนี่กูเล่นระดับง่ายนะไอ้เหี้ยระดับง่ายกูยังกูยังเออเลย <laughs> กูยังไม่รู้เลยผีหน้าตายังไงถ่ายรูปเลยปะถ่ายรูปไม่ได้แล้วเมมเต็ม โคตรเลวร้ายเลยแต่เหมือนผีที่เราเจอท่านผู้ชมครับมันจะเป็นไอ้นี่ไหม อะไรวะ เออเจสันปะเออหน้าตามันคล้ายๆเจสันอะคล้ายแบบคล้ายอะโคตรคล้ายอะเพราะว่าทางบ้าน แล้วการตั้งแคมป์อะคือมันออกแนวแบบเจสันเลยเว้ยท่านผู้ชมครับสุกสิบสามอะเออ แต่ตอนนี้คือเราอยากกลับที่รถมาก คืออยากไปหาเพื่อนของตัวเองนะครับว่าเพื่อนเรานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับปิดไฟเปิดไฟโอเค จะปิดจะเปิดนี่แม่งไม่ค่อยต่างกันเลยโคตรมืดไอ้เหี้ยเอ้ยมืดอย่างงี้ให้พ่อนี่เถอะอะไรตรงนั้น ดูดิ คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่น้ำเหรอ แม่น้ำ แล้วยังไงต่อ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ คลิกอะไรไม่ได้โอ้ my god เดินไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วใครมาตั้งแคมป์แถวนี้วะ โอ้โห my god ราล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 า ลา ลาลา ลาลาลา โอ้ my god นี่เราเดินมาโอ้โหนี่เราเดินมาโคตรนานแล้วนะท่านผู้ชมครับคือยังไม่เจอบ้านเจอบอยเลยนะ คือแบบเหี้ยมากนะครับ <laughs> อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวกด E ได้เหรอ กด E เปิดเครื่อง อ๋อ สตาร์ทเครื่อง โหเสียงมันดังขึ้นว่ะ เฮ้ย ผีเป็นผู้ปกครองคุณเดาว่าไม่พบผี อ๋อนี่คือจบแล้วเหรอ สิบห้านาทีที่เล่นอ๋อ ผีผีเป็นผู้ปกครอง <laughs> คุณเดาว่าไม่พบผี กูพบเยอะมากไม่งั้นเพื่อนกูไม่ตายหรอกอ้าว เฮ้ย เอ้าตอนจบคือผีหลอกเหรอ อ๋อแต่คือจบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับคือตัวเราสรุปว่าเราไม่พบผีนะครับทั้งที่เราพบทั้งสองครั้งนะครับตอนเพื่อนเราตาย อะไรของเกม <laughs> โอเคท่านผู้ชมครับผมก็เออขอการจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเกมนี้ถือว่า แบบนี้ถือว่า ต้องเล่นกับเพื่อนว่ะเพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวนี่คือเออแดกมากนะ
Nope.
<laughs> โคตรงง